ในเส้นเวลานี้กลุ่ม Sparrow Academy ถูกฝึกฝนการต่อสู้จากอาจารย์ที่มีชื่อว่าโปโก การฝึกฝนการต่อสู้ของพวกเขาจะต้องเป็นไปตามโปรแกรมของเรจินอลผู้ที่มีแผนการจะส่งทีม Sparrow Academy เข้าไปทำภารกิจฆ่าตัวตายทำให้โปโกไม่เห็นด้วยก่อนที่เขาจะถูกไล่ออกมาจากบ้านของเรจินอลทุกคนต่างเศร้าใจกับการจากไปของอาจารย์ก่อนที่โปโกจะมอบยาระงับประสาทให้กับพวกเขาเพื่อที่จะไม่ให้เรจินอลคิดถึงเรื่องโครงการฆ่าตัวตาย หมายเลข 5 เดินทางมาหาโปโกเพื่อที่จะถามเกี่ยวกับเรื่องของเรจินอลหมายเลข 5 บอกว่าเขาคือลูกของเรจินอลอีกเส้นเวลาหนึ่งตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือแต่ถึงอย่างไรลิงแก่ก็ไม่ยอมรับฟังเขาขับรถหนีออกมาทำให้หมายเลข 5 ต้องขับรถตามไป ทางด้านของฮารันที่ตอนนี้อลิสันพาเขาหนีออกมาก่อนที่วิกเตอร์จะตามมาสมทบตอนนี้อลิสันจะให้โอกาสน้องของเขาถึงเที่ยงคืนนี้ถ้าไม่จัดการเรื่องของฮารันเธอจะทำการลากตัวน้องชายกลับบ้าน ทางด้านของลูเทอร์กับสโลนตอนนี้ลูเทอร์ได้เข้ามาระบายความรู้สึกเกี่ยวกับครอบครัวของเขาให้กับแฟนสาวได้ฟังเพราะว่าตอนนี้บ้านอัมเบร่าได้แตกแยกกันไปคนละทางระหว่างนั้นเฟย์เข้ามาบอกว่าเบนขอคุยด้วยกับลูเทอร์เธอรู้ว่าตอนนี้ลูเทอร์อยู่ที่นี่ ทางด้านของดีโก้กับไลล่าตอนนี้พวกเขาพบว่าสแตนได้หายตัวไปก่อนที่ทั้งสองจะพบว่าในห้องนั้นมันมีประตูเชื่อมไปยังที่ไหนสักแห่งทางได้ทอดยาวออกไปก่อนที่ทั้งสองจะตัดสินใจเข้าไปตามหาสแตนภายในห้องนั้นเมื่อเข้าไปเหมือนกับว่ามิติที่พวกเขาอยู่นั้นมันจะบิดเบือนจนพวกเขาเข้ามาถึงอีกฝั่งหนึ่งของห้องนี้ทุกอย่างมันดูคล้ายกับโรงแรมที่พวกเขาอยู่ ทางด้านของฮารันกับวิกเตอร์ตอนนี้พวกเขาพยายามทำการดูดพลังออกมาจากตัวของฮารัน ฮารันทำการปล่อยพลังออกมาจากตัวเขาเพื่อมอบให้กับวิกเตอร์ทำให้วิกเตอร์เริ่มทรมานเมื่ออลิสันเห็นแบบนั้นเธอจึงพยายามเข้าไปหยุดฮารันเมื่อเธอเข้าไปภายในม่านพลังของฮารันก่อนที่จะใช้พลังหยุดฮารันเอาไว้ทำให้อลิสันสามารถใช้พลังโดยที่ไม่ต้องพูดคำว่าได้ยินข่าวลือเมื่อหยุดทั้งสองได้สำเร็จวิกเตอร์จึงทำการไล่พี่สาวให้ไปที่อื่น ทางด้านของลูเทอร์เบนได้เข้ามาคุยกับเขาลูเทอร์บอกว่าในเส้นเวลาของเขาเขาก็มีน้องชายที่ชื่อว่าเบนเหมือนกันแต่ว่าเบนในเส้นเวลาของเขาได้ตายไปแล้วก่อนที่เบนจะมอบชุดให้กับลูเทอร์มันเป็นชุดของมาคัสตอนนี้ลูเทอร์ได้เข้าร่วมทีมสเปโร่เป็นที่เรียบร้อย ทางด้านของหมายเลข 5 เขาได้ขับรถตามมายังที่พักของโปโกเพื่อที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือก่อนที่จะยื่นผิวหนังของชายแก่หมายเลข 5 ให้กับโปโก รอยสักที่ถูกสักบนร่างกายของเขาเมื่อรู้ว่าตอนนี้มันได้เกิดปรากฏการณ์คูเกอร์บิดขึ้นโปโกได้ยื่นหนังสือที่เกี่ยวกับตาเวทให้กับหมายเลข 5 เมื่อเปรียบเทียบกันดูมันเหมือนรอยสักบนร่างกายของเขาโปโกบอกว่าตาเวทนี้เลจินอกำลังสนใจมันเพื่อที่จะใช้ร่วมกับโครงการออบบิเวียน ทางด้านของเขาเมื่อโลกใกล้จะแตกเขาได้เดินทางมาหาเรจินอลเพื่อทำความรู้จักกับตาเฒ่าในเส้นเวลานี้หลังจากที่เรจินอลไม่ต้องทานยาระงับประสาททำให้ตอนนี้เขารู้ถึงเป้าหมายของตัวเองเกี่ยวกับโครงการออบบิเวียนแล้วเมื่อลูกๆของเขาหายไปจนหมดตอนนี้เรจินอลต้องการที่จะให้เขามาเป็นนักสู้สำหรับการทำภารกิจออบบิเวียนตาเฒ่าจึงอาสาที่จะฝึกฝนพลังการฟื้นขึ้นมาจากความตายให้กับเขา ทางด้านของดีโก้กับไลล่าตอนนี้พวกเขาได้เดินสำรวจอีกฟากหนึ่งของประตูจนพบว่าโรงแรมที่พวกเขาอยู่นั้นก็คือโรงแรมออบบิเวียนมีป้ายเขียนติดไว้ที่เคาน์เตอร์บอกว่าห้ามกดกระดิ่งตอนนี้พวกเขาจะต้องตามหาสแตนไลล่าบอกว่าถ้าไม่พบตัวสแตนทูรี่จะต้องฆ่าเธอแน่ๆดีโก้จึงถามว่าทูรี่คือใครไลล่าจึงบอกความจริงว่าทูรี่ก็คือแม่ของสแตนสแตนไม่ใช่ลูกชายของพวกเขา ทางด้านของหมายเลข 5 กับโปโกโปโกบอกว่าเลจินอลได้ทำการฝึกฝนให้กับทีมสเปโร่ได้ต่อสู้เพื่อทำภารกิจฆ่าตัวตายในชื่อว่าโครงการออบบิเวียนก่อนที่เขาจะออกมานั้นเขาได้ยกยาให้กับพวกสเปโร่ได้เก็บไว้ยาที่ระงับประสาทไม่ให้เลจินอลคิดถึงโครงการฆ่าตัวตายหมายเลข 5 จึงบอกว่าพี่ชายของเขาอย่างเขาช่วยให้ตาเฒ่าเลิกกินยาได้สำเร็จทำให้ตอนนี้โปโกรู้ว่าโครงการออบบิเวียนมันได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ในอันตรายทำให้หมายเลข 5 ต้องการที่จะสักลายนั้นเพื่อให้มันสมบูรณ์ตามเส้นเวลา ทางด้านของฮารันกับวิกเตอร์พวกเขาได้ทำการดึงพลังออกมาจากตัวของฮารันอีกครั้งพลังจำนวนมหาศาลถูกดึงออกมาจากตัวฮารันก่อนที่พวกเขาจะทำมันได้สำเร็จพลังทั้งหมดถูกดึงออกมาจากร่างกายของฮารันตอนนี้ฮารันกลายเป็นเพียงผู้ชายธรรมดาพลังทั้งหมดมันได้หายไปจากตัวเขาแล้วหลังจากนั้นก่อนที่ฮารันจะจากไปฮารันสารภาพว่าตัวเขาเป็นต้นเหตุทำให้แม่ของพวกเขาต้องตายเพราะว่าเขานึกว่าวิกเตอร์จะบอกเรื่องนี้กับทุกคนแต่เมื่ออดิสันรู้ว่าฮารันคือต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดทำให้เขาทำการฆ่าฮารันเพื่อจบเรื่องนี้ ทางด้านของดีโก้กับไลล่าตอนนี้พวกเขาจะต้องรีบหาตัวเด็กชายทำให้ดีโก้กดกระดิ่งที่เคาน์เตอร์เมื่อเสียงกระดิ่งดังขึ้นมันทำให้บรรยากาศที่นั่นเปลี่ยนไปทันทีบุคคลปริศนาได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับอาวุธของเขาและนั่นก็ทำให้ดีโก้ต้องสูญเสียนิ้วมือไป2นิ้วตอนนี้มันกำลังทำการตามล่าพวกเขา ทำให้ทั้งสองต้องหนีออกมาจากที่นั่นก่อนที่จะกลับเข้ามาอีกฟากของโรงแรมเมื่อหนีมาได้สำเร็จพวกเขาพบว่าสแตนได้ออกไปซื้อขนมในขณะเดียวกันคลื่นพลังจากคูเกิลบิดได้แผ่ออกมาทำให้สแตนหายไปพร้อมกับคลื่นทางด้านของอลิสันเธอได้พาตัวฮารันมาส่งให้กับทีมสเปโร่ก่อนที่จะพบว่าตอนนี้ลูเทอร์ได้เข้าร่วมกับทีมสเปโร่ ทางด้านของหมายเลข 5 เขาได้เดินทางมายังห้องลับของเรจินอลตามที่โปโกบอกเอาไว้ก่อนที่จะพบเข้ากับไลล่ากับดีโก้ที่เพิ่งจะสูญเสียนิ้วมือไปก่อนที่จะเข้ามาบอกข้อมูลที่ได้รับมาจากโปโกว่าเรจินอลได้ทำการฝึกฝนพวกสเปโร่เพื่อจะทำภารกิจลับข้างในนั้นที่ออบบิเวียนขณะเดียวกันลูเทอร์กับสโลนได้เข้ามาแจ้งว่าตอนนี้ถึงคราวที่พวกเขาจะต้องร่วมมือกันเพื่อจัดการกับคูเกิลบิดก่อน ระหว่างที่ทั้งสองบ้านมาร่วมประชุมกันเพื่อที่จะหาทางหยุดยั้งคูเกิลบิดก่อนที่วิกเตอร์จะเข้ามาถามถึงฮารันอลิสันได้บอกความจริงไปว่าเธอทำการฆ่าฮารันไปแล้วเพราะว่าฮารันคือต้นเหตุทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดและนี่ก็เป็นจุดจบของโลกถึงวิกเตอร์จะพยายามอธิบายอย่างไรมันก็ไม่ทำให้อลิสันใจเย็นลงก่อนที่เธอจะใช้พลังของเธอออกมาทำให้วิกเตอร์หายใจไม่ออกก่อนที่รูเทอร์จะเข้ามาห้ามเอาไว้ทำให้ทั้งสองพี่น้องไม่พอใจกันทุกคนที่อยู่ที่นั่นต่างตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทางด้านของเรจินอลกับเขาพวกเขาได้ทำการฝึกซ้อมการฟื้นขึ้นมาจากความตายของเขาจนทำให้เขาสามารถใช้พลังของเขาได้อย่างใจต้องการเวลาในการฟื้นจากความตายมันเริ่มสั้นลงตอนนี้เขาพร้อมแล้วสำหรับการทำภารกิจบางอย่างของตาเฒ่า ทางด้านของเกรซที่ได้เข้ามาหยิบอาวุธในคลังอาวุธไปก่อนที่ทั้งสองบ้านอัมเบร่ากับสเปโร่จะร่วมมือกันสำหรับการทำภารกิจกอบกู้โลกอีกครั้งในครั้งนี้จะต้องใช้สโลนไลล่าคริสโตเฟอร์และวิกเตอร์ในการหยุดยั้งคูเกิลบิสก่อนที่เบนจะเข้าไปคุยกับวิกเตอร์ให้เข้ามาช่วยพวกเขา ทางด้านของเรจินอลกับเขาพวกเขาเดินทางมาที่สุสานเรจินอลในเส้นเวลานี้ได้ทำการฝึกฝนให้คลาวสามารถเอาชนะความกลัวไปได้ ทางด้านของทีมกอบกู้โลกเมื่อวิกเตอร์พร้อมแล้วพวกเขาได้ทำการรวมพลังกันในการใช้แรงโน้มถ่วงบีบอัดคูเกิลบิดเอาไว้ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปตามแผนเกรซหุ่น AI ได้เข้ามาพ่นไฟเข้าใส่ทั้งสองทีมก่อนที่หมายเลข 5 จะทำการใช้พลังพาตัวเกรซออกมาและทำการหักคอหุ่นยนต์ได้สำเร็จ ทางด้านของคลาวเมื่อเข้าไปในสุสานทำให้เขาสามารถเอาชนะความกลัวไปได้ตอนนี้เขาสามารถข้ามขีดจำกัดของพลังไปอีกขั้นหนึ่ง ทางด้านของทีมกอบกู้โลกพวกเขาพยายามบีบอัดลูกไฟให้เข้าไปในกล่องของคริสโตเฟอร์ก่อนที่พวกเขาจะสามารถหยุดมันได้สำเร็จทุกคนต่างดีใจที่สามารถช่วยโลกได้อีกครั้งก่อนที่ลูเทอร์จะแยกตัวออกมาพร้อมกับมอบหนังสือให้กับแฟนสาวและขอสโลนแต่งงานด้วยแหวนที่ทำมาจากหินบนดวงจันทร์ ทางด้านของไลล่าเธอได้สารภาพกับดีโก้ว่าจริงๆแล้วเธอท้องกับดีโก้และสแตนก็เป็นสิ่งที่ลองใจว่าดีโก้จะเป็นพ่อได้ดีหรือไม่ถ้าหากเธอมีลูกกับดีโก้ ทางด้านของเบนกับเฟย์ตอนนี้พวกเขาสามารถจบภารกิจกอบกู้โลกได้สำเร็จตอนนี้เบนได้ทำการตกลงอะไรบางอย่างกับเรจินอลก่อนที่เฟย์จะชนแก้วกับคริสโตเฟอร์แรงสั่นสะเทือนจากแก้วมันทำให้อะไรบางอย่างพยายามออกมาจากตัวคริสโตเฟอร์ก่อนที่คูเกิลบิสมันจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับขยายใหญ่ขึ้นและกลืนกินเฟย์เข้าไปคลื่นพลังของมันได้ทำลายทุกอย่างที่อยู่ที่นั่นตอนนี้ทั้งจักรวาลกำลังจะถูกหลุมดำกลืนกินเข้าไป เรื่องราวในตอนที่ 6 และ 7 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ